สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านโซล่าก็มีของมาแกะกล่องให้ดูกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ โอเค นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ BMS นะครับที่มี Active Balance มาให้ในตัว ตัวนี้จะเป็น BMS เป็น 4 เซลล์นะครับ 4 เซลล์ก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ สำหรับ BMS ตัวนี้นะ จะเป็นสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ โดยเขาสกรีนไว้แบบนี้นะ เป็น BMS 4S 300 แอมป์ 2.35 ถึง 3.65 โวลต์นะครับ balance 8 แอมป์นะ คือจริงๆแล้วตัวนี้นะครับ ตัวสเปคเลยนะครับ กระแสชาร์จและกระแสใช้งานมันจะอยู่ที่ 100 แอมป์นะครับ แล้วก็พีคสูงสุดชั่วขณะที่ 300 แอมป์นะครับ รองรับแรงดันนั้นในการใช้งานนะครับอยู่ที่ 2.35 โวลต์จนถึง 3.65 โวลต์ ซึ่งก็คือสเปคของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้นะจะมาพร้อมกับ Active Balance ในตัวนะครับ Active Balance ในตัว เขาเขียนว่าเป็น 8 แอมป์นะ แต่ผมดูจากตัวนี้แล้วนะ น่าจะเป็นตัว 5 แอมป์นะครับ น่าจะเป็น Active Balance 5 แอมป์ แต่ว่าในตัว Data นะครับเขาลงไว้ว่า 6 แอมป์ เพราะฉะนั้น ไม่รู้จะเชื่อข้อมูลไหนดีนะครับ ใครดูบอร์ดเป็นก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ตัวนี้สกรีนว่า 8 แอมป์นะครับ แต่ว่าตัว Data เขาเขียนว่า 6 แอมป์นะครับ Max ที่ 6 แอมป์นะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Active Balance แบบนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 5 แอมป์นะครับเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะ อันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น Active Balance นะ เป็น 4 เซลล์นะครับ 4 เซลล์ในระบบ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เขาลงมาว่า 8 แอมป์นะ สกรีนมา 8 แอมป์นะครับ แต่ว่าใน Data บอกว่า 6 แอมป์ เพราะฉะนั้นผมเอามาเทียบให้ดูเลยนะว่ามันถึงไหมนะครับ ตัวนี้ YR RS 2200 6.3V นะครับ ตัวนี้เขียนว่าเป็น นี่นะครับ Enerkey นะ ของแบรนด์ Enerkey นะครับ 2200 2200 6.3V นะครับ ลองให้ดูนะเทียบจำนวนนะครับว่ามันถึงไหมนะครับ อันนี้เทียบให้ดูเลย ก็ ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็นสเปคแค่ 5 แอมป์นะครับสำหรับตัว Active Balance เนาะเขามี Active Balance มาให้ในตัวนะครับ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวของตัวEmpower ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 4 เซลล์เหมือนกันนะครับนี่ 4 เซลล์นะในระบบ 12 โวลต์นะครับ ก็สเปคเหมือนกันเลย ต่างกันในส่วนของ Active Balance นะเขาลงว่าเป็น Active Balance 1.5 แอมป์นะครับตัวนี้ผมเรียกว่าเป็น 5 แอมป์แล้วกันเนาะ ตัวนี้ 5 แอมป์นะครับ Active Balance แบบนี้นะเป็น capa แบบนี้นะ แต่ว่าตัวของ Empower น่าจะเป็นในส่วนของ Active Balance แบบชิปนะครับ เป็นแบบชิปเนาะ แบบนี้นะครับ ก็ราคานะครับ2ตัวนี้เขาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะตัวนี้ราคาตั้งอยู่ประมาณ400-500 บาทนะครับราคาตั้งแล้วที่สามารถซื้อได้นะอยู่ประมาณ400 นิดๆนะหรือไม่ก็อาจจะอยู่ประมาณ300 ปลายๆนะครับตัวนี้ของ Empower ตัวนี้ เรื่องของแบรนด์นะตัวนี้โอเคกว่านะครับเรื่องของแบรนด์แต่ว่า Active Balance เขาก็จะน้อยกว่านะครับแล้วก็ราคาเขาก็จะสูงกว่าตัวนี้ประมาณเกือบๆ100 บาทนะครับเมื่อเทียบกับตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ราคาเขาก็จะย่อมเยาลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับอยู่สักประมาณ300 กลางๆนะครับอยู่ประมาณ300 กลางๆนะช่วงโปรนะครับถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะน่าสนใจนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องต่อนะแบตเตอรี่ลบนะครับตัวนี้ก็เป็น P ลบนะครับก็คือช่องออกไปใช้งานนะครับช่องออกไปใช้งานคือต่อจาก ตรงจุดนี้นะครับก็ในส่วนของ ตัวสายนะครับก็เป็นสายแบบสายซิลิโคนนะครับเหมือนสายของ Active Balance เลยนะครับ ใช้ด้วยกันได้ไหมเนี่ยโอ้โหใช้ด้วยกันได้เลยครับนี่ เสียบเข้ากันได้เฉยเลยนะครับ ใช้สายเดียวกันเลยนะครับกับของ Active Balance นะดังนั้นใครที่ต่อ Active Balance อยู่แล้วนะครับอยากจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะมันมี Active Balance ในตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เข้าหางปลานะครับเข้าหางปลานะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทดลองต่อใช้งานกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นสายชั่วคราวนะผมจะต่อใส่น็อตแบบนี้ไว้นะครับตามรูเลยนะครับสายชั่วคราวนะเพราะว่าผมเป็นสาย DIY นะครับสำหรับการใช้งานจริงนะครับผมแนะนำให้บักกีติดไปเลยนะครับนี่ บักกีแบบนี้นะ บักกีติดไปเลยนะครับมันจะ นำกระแสได้ดีกว่านะครับแล้วก็จะแข็งแรงถาวรคงทนกว่านั่นเองนะครับอันนี้ผมใช้งานชั่วคราวนะครับเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูผมก็เลยติดเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ B ลบก็ต่อออกมานะครับพอดีผมมีสายของตัว ดาลี่อยู่นะครับผมก็เลยเอามาต่อดูนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น P ลบก็คือสายออกไป ใช้งานนะครับของฝั่งลบนะขั้วลบที่ดึงออกไปใช้งานตัวนี้เอาไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับอันนี้ต่อไว้เรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของ ตัวชุดสายแพรนะครับอย่างที่บอกนะมันเป็น สายใส่ได้กับตัว Active Balance เลยนะเป็นสายตัวเดียวกันนะครับผมก็เข้าหัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหางปลาแบบนี้นะครับเบอร์2-6นะครับรูสายไฟเป็นเบอร์2รูตรงนี้นะครับรูใส่ขั้วแบตจะเป็นเบอร์6นะครับ สำหรับแบตที่ผมจะนำมาใช้ประกอบนะครับก็จะเป็นแบต120 แอมป์นะครับที่ ผมถอดออกมาจากกล่อง Power Box นะครับที่ผมไปจ้างเขาประกอบไว้เมื่อ 4 ปีก่อนนะครับก็จะเป็นแบตชุดแรกเลยนะที่ผมใช้นะครับ ใครมาไม่ทันนะลองย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับเพราะว่าผมเอาแบตชุดนี้นะครับมาทดลองใช้งานเรียนรู้ในระบบโซลาร์เซลล์เป็นแบตชุดแรกเลยนะครับ ก็ผมถอดออกมาแล้วนะเดิมทีแบตชุดนี้นะครับมันจะไม่มีขั้วนะครับมันจะไม่มีขั้วนะ อันนี้ผมไปให้ที่ร้านนะครับเขา spot laser ใส่ขั้วมาให้นะเดิมทีเดียวมันจะเป็นแบบเรียบๆนะครับแล้วก็มันจะเป็น ที่ร้านเนี่ยที่เขาประกอบให้ผมนะเขาจะเจาะรูไว้นะครับแล้วก็จะใช้น็อตใส่เข้าไปเพื่อยึดนะครับแต่อันเนี้ยผมถอดออกนะครับแล้วก็เอาไปให้ที่ร้านเขา spot เป็นขั้วแบบนี้มาให้นะครับนะ spot laser มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อุปกรณ์นะก็จะมี busbar นะครับ busbar 3ตัวนะ ชุดน็อตนะครับแบตเตอรี่โวลต์มิเตอร์นะ BMS Active Balance ในตัวนะครับแล้วก็ชุดสายที่เราทำไว้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็ทำการวัดเซลล์เรียบร้อยแล้วเซลล์ปกติดีนะครับไม่มีอะไรนะอันนี้ที่เห็นนี่เป็น เทปใยสับปะรดนะที่ผมไม่แกะนะครับเพราะว่าแกะแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบกาวครับเหนียวมากนะคราบกาวเหนียวมากอันนี้ผมลองแกะนะครับเป็นคราบกาวผมลองเอา ตัวน้ำยาละลายคราบกาวมาลอง ขัดลองเช็ดดูนะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าที่เหลือไม่แกะแล้วนะ <laughs> ปล่อยมันนะครับไม่เป็นไรนะ โอเคอันนี้ผมสลับแล้วนะตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับบวกลบบวกลบบวกลบบวกนะครับเราจะเริ่มจากขั้วลบนะทิศทางในการเรียงครับการวิ่งนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วนมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นที่ผมจะประกอบนะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น4เซลล์นะแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับแรงดันมาตรฐานอยู่ที่ 3.2 โวลต์ต่อก้อนนะครับประกอบเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นแรงดันมาตรฐานที่ 12.8 โวลต์นะครับ4เซลล์นะ เดี๋ยวมาเริ่มวาง busbar กันก่อนนะครับเราจะเริ่มจากขั้วลบเสมอนะครับอันนี้เป็นขั้วใช้งานนี่ก็เป็นขั้วใช้งานขั้วบวกนะครับสีดำจะเป็นขั้วบวกใครไม่มั่นใจไปเอามัลติมิเตอร์มาวัดนะครับนะ โอเคอันนี้ขั้วลบนะครับไปบวกนะเพราะฉะนั้นขั้วนี้จะต้องเชื่อมต่อกันนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งแบบนี้ไง เวลาทำงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับต้องใช้สมาธินะครับห้ามหลงนะหลงอาจจะช็อตอาจจะพลาดได้นะครับ วิ่งมาแบบนี้นะครับอันนี้เชื่อมกันแล้วนะครับแล้วก็มาวิ่งขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับ เรียงไปนะ ใช้สมาธินิดนึงนะครับ พอมาแบบนี้แล้วก็วิ่งมาขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับ มานี่เข้านี่ออกนี่วิ่งเข้ามาแบบนี้นะครับเป็นเรียงสลับกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เอาน็อตยึดลงไปก่อน ยึดไปก่อนนะครับให้มันพออยู่นะ โอเคจากนั้นครับ ลองเอามัลติมิเตอร์มาวัดดูนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวก แรงดันจะได้อยู่ที่ 13.29 โวลต์นะครับ 13.29 โวลต์เห็นไหมเอ่ยผมเอาวางให้ใหม่ มาแล้วครับ 13.29 โวลต์นะครับเป็น DC นะ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เริ่มจาก ขั้วลบก่อนนะครับซึ่งก็คือ B ลบนะครับ B ลบสีดำคือ B ลบ B บวก1นะครับ B บวก2 B บวก3แล้วก็ B บวก4นะครับเรียงไปเลยนะครับขั้วลบเราเริ่มจากนี้นะครับขั้วลบนะ แล้วก็เป็น B บวก1ก็คือ busbar อันที่1 B บวก2คือ busbar อันที่2 B บวก3คือ busbar อันที่3นะครับแล้วก็ B บวก4ก็คือขั้วบวกก้อนสุดของก้อนสุดท้ายนะครับ โอเคทีนี้เราก็ต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะ ต่อไปก่อนนะครับใส่ไปก่อนนะ B ลบนะครับ B ลบ สีเขียวนะครับสีเขียวคือ B บวก1นะครับคือ busbar อันที่1นะครับต่อตรงไหนก็ได้นะครับดูแค่ busbar ต่อไปครับB บวก2ครับเส้นสีเหลืองนะ ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ busbar อันที่2ต่อไปนะครับ B บวก3ครับเป็นเส้นสีขาวนะ B บวก3นะครับ ไล่ไปนะ ตรงนี้แล้วกัน B บวก3นะครับแล้วก็ เส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงตรงนี้นะเส้นสุดท้ายนะครับจะเป็น B บวก4นะครับ B บวก4ก็อยู่นี่นะครับก็คือบวก ของก้อนสุดท้ายนะครับ B บวก4โอเคทีนี้ในการใช้งานจริงนะครับอย่าลืมนะขันให้แน่นนะครับอันนี้ผมเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ในการใช้งานจริงต้องขันให้แน่นนะครับ โอเคก็ในการต่อนะครับ เอาตัวนี้นะครับที่เป็น B ลบนะครับหรือว่าแบตเตอรี่ลบนะครับมาต่อกับขั้วลบนะครับนี่ B ลบนะ แล้วก็อันนี้วางแปะข้างบนนะครับ เราค่อยขันล็อกนะ ผมทำคลิปสอนนะครับในการต่อทั้ง BMS ทั้ง Active Balance ไว้หลายคลิปแล้วนะครับลองไปย้อนดูได้นะ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะสะดวกกว่าเพราะว่ามัน all in one มาเลยในตัวนะครับที่ตัวบอร์ดนะมัน all in one มาแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ขั้ว P ลบนะหรือว่าขั้วที่ออกไปใช้งานนะครับขั้วลบที่จะออกไปใช้งานนะครับ โอเค ทีนี้การต่อสายนะครับนี่ตรงนี้นะครับเราก็เล็งสายนะครับเล็งกะจังหวะให้ดีแล้วก็เอียงๆนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับก็ ต่อแล้วนะครับต่อเรียบร้อยแล้วนะไม่มีไฟไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับไม่มีไฟนะ โอเคไม่เป็นไรไม่มีไฟนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะครับใช้ มิเตอร์วัดดูนะว่าไฟมันออกมาแล้วหรือยังนะครับ ผมวัดจากขั้วลบนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับเอาขั้วลบมาวัดนะแล้วก็ขั้วบวกนะครับ มีไฟแล้วนะครับ 13.29 โวลต์นะครับแสดงว่า ต่อใช้งานได้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมลองคีบให้ดูนะคีบจาก P ลบนะครับ เอาขั้วลบมาคีบที่ ฝั่งนี้นะครับเอาขั้วลบมาคีบนะ แล้วก็ ขั้วบวกก็คีบกับขั้วบวกนะครับ เห็นไหมเอ่ย มาแล้วนะครับมาแล้วนะ 13.3 โวลต์นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับการต่อใช้งานนะBMS รุ่นนี้นะครับ BMS ที่มี Active Balance มาให้ในตัวนะครับ โอเคลกๆหน่อย พาให้ดูนะครับ นี่ใช้งานได้แล้วนะ ก็ลองหาการจัดวางตำแหน่งดูนะครับใช้งานกับตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะไม่ว่าจะ 30 แอมป์ 50 แอมป์ 100 แอมป์ 120 นะครับไปจนถึง 200 หรือ 280 มันก็ได้หมดนะครับที่เป็นในระบบ 12 โวลต์นะ 314 แอมป์ก็ยังใช้ได้นะ 314 แอมป์แต่ต้องไปคุมเรื่องของ กระแสใช้งานกันเองนะครับไม่ให้เกิน 100 แอมป์นะเพราะว่าตัวนี้มันรองรับได้ 100 แอมป์พีคชั่วขณะ 300 แอมป์นะครับ ข้อดีนะคือมันมี Active Balance มาให้ในตัวนะครับสะดวกดีนะตัวเดียวนะจบเลยแล้วราคาประหยัดด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะเอาไปใช้งานกับอะไรนะครับก็เหมาะเอาไปใช้งานกับ ชุดพวกกล่อง Power Box นะครับสักประมาณ30 แอมป์ 50 แอมป์ 100 แอมป์120 แอมป์ก็ได้นะครับหรือจะกระโดดไป 200 แอมป์ 280 แอมป์ก็ได้นะครับดูนะแต่ว่ากระแสใช้งานก็อย่างที่บอกนะครับลองคำนวณดูนะระบบ 12 โวลต์นะของลิเธียมฟอสเฟตนะครับมันแรงดันใช้งานจริงจะอยู่ประมาณ 12.8 โวลต์นะครับเราเอามาคูณกับ ตัวที่เป็นกระแสสูงสุดนะครับกระแสสูงสุดที่ เท่าไหร่กระแสสูงสุดที่ 100 แอมป์นะครับสูงสุดมันจ่ายได้เท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูนะครับก็เอา แรงดัน 12.8 นะครับมาคูณกับกระแสนะครับสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ก็คือจ่ายได้เต็มที่ไม่เกินสัก ประมาณเท่าไหร่ 1,200 1,300 ไม่เกินนั้นนะครับเพราะสูงสุดมาได้แค่นั้นเนาะก็ลองคำนวณการใช้งานดูนะครับว่า เอาไปใช้กับแบตขนาดไหนนะใช้งานเท่าไหร่นะครับก็เป็น BMS ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องต่อสายอะไรให้ยุ่งยากเยอะแยะนะมีแค่นี้เองนะครับชุดเดียวนะกับตัวนี้นะครับแค่นั้นเองนะมันใช้งานง่ายนะครับรวมมาให้หมดแล้วนะครับทั้ง BMS แล้วก็ Active Balance นะครับหรือจะเอาไปใช้งานกับโซลาร์เซลล์นะระบบเล็กๆก็ได้นะครับระบบเล็กๆ 100 แอมป์ 120 แอมป์ 200 280 ก็ได้นะที่เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับก็ลองคำนวณการใช้งานดูเนาะ สำหรับราคาตัวนี้นะครับก็อยู่ประมาณอย่างที่บอกนะประมาณ 300 กลางๆนะครับ300 กลางๆนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปนะรวมไปถึงปักหมุดในตะกร้าสินค้าของ YouTube ให้ด้วยนะครับท่านใดสนใจ ลองคลิกลิงก์กดเข้าไปดูได้นะครับ โอเคครับวันนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงคำถามต่างๆก็ได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ